สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการข่าวเช้าอันดามันนะครับวันนี้ท้องฟ้าครึ้มทีเดียวนะครับสำหรับในเมืองภูเก็ตครับเราเจอกันวันพุธที่
ใช่ค่ะ
4 พฤษภาคม 2559 ครับ
ไปกันที่จังหวัดกระบี่กันบ้างนะคะ โดยทางเกษตรจังหวัดกระบี่ก็ได้ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการคลินิกเกษตรแก่เกษตรกรค่ะ นายสมควรขันเงินรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติณโรงเรียนชุมชนบ้านเขากลมหมู่ที่ 7 ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่โดยมีนางระนองจรุงกิจกุลเกษตรจังหวัดกระบี่พร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม
ครับสำหรับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับเป็นการช่วยเหลือและก็พัฒนาอาชีพเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลโดยบูรณาการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องออกให้บริการเกษตรกรในพื้นที่อีกทั้งการใช้เทคโนโลยีการเกษตรที่เหมาะสมก็ถือเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับต่อการพัฒนาการเกษตรซึ่งก็จำเป็นต้องมีการเชื่อมโยงระหว่างองค์กรวิจัยและพัฒนาภาคเกษตรที่เป็นแหล่งวิชาความรู้เฉพาะด้านกับเกษตรกรเป้าหมายและก็ส่งเสริมให้เกษตรกรนำความรู้วิทยาการใหม่ๆนะครับไปใช้ในการแก้ไขปัญหาอย่างทันเหตุการณ์ครับซึ่งก็เป็นการสร้างแรงจูงใจกระตุ้นให้เกษตรกรมีการตื่นตัวเกิดการยอมรับเทคโนโลยีการเกษตรได้เป็นอย่างดีครับ
สำหรับการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในครั้งนี้นะคะเป็นการจัดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเป็นเวลา 2 วันก็คือวันที่ 3 และวันที่ 4 พฤษภาคม 2559 ประกอบด้วยคลินิกดินคลินิกพืชคลินิกประมงคลินิกปศุสัตว์คลินิกบัญชีคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกสปก.คลินิกข้าวและคลินิกอื่นๆที่เกี่ยวข้องทางการเกษตรค่ะ
ครับนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดนิทรรศการแสดงองค์ความรู้ทางการเกษตรของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนครับรวมทั้งการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในราคาถูกครับมีการสนับสนุนพันไม้ตลอดจนการฝึกอาชีพให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นที่สนใจของชาวบ้านและก็เกษตรกรในพื้นที่มากทีเดียวครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีหลายคลินิกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ